ติดตามช่องนกน้อยกกอกครับ ติดไลค์ติดแชร์ ติดกระดิ่งติดตามนะครับ ช่วงอินช่วงโควิด นักท่องเที่ยวครับ ลดน้อยลงครับ
ว่าเจ้าจะง่ายอันเพื่อนมายืนนี่เนาะ
บ่ผมอยากมาไก่แบบกินข้าวกินน้ำ
อ๋อ
ตรงนี้จะเป็นวิวเงินล้านเลยนะพี่จิมมี่ตรงนี้แหละ
ตกลงมุมผมมุมไหนนะ นี่เหรอ นี่ใช่ไหม
ค่ะ
ทำไหม
ทันครับ
แล้วช่างไฟอยู่ไหนเนาะ
สวยงามครับ สวยงามมากครับ มาสร้างอยู่ครับ
เขาก็ต้องถอดไฟจากบ้านเขา
ต่างหมูครับ
ไม่รับเลย
มีครับ นี่ครับ
ผมไม่ได้กินโค้กมานานแล้วเอาแก้วเอาแบบแช่เย็นมีไหม
มีค่ะ
เอาแช่เย็นแต่แข็งด้วย
มีคนครับ
เอาพี่แช่เย็นแล้วใส่น้ำแข็ง
มันจะอร่อยกว่า
โอ้ยพ่อค้าก็
ขาดบาทนึงเดี๋ยวมาให้ผม
ทานต่อครับ
20 79
พ่อค้าไม่เข้าใจ
ค่ากับข้าวกับข้าวให้ขึ้นเท่าไหร่บอกเด้อ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเรา
โอ้โหเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซื้อน้ำมันมะกอกเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวก็เล่นน้ำมันอะไรนะน้ำมันที่ทาขาให้ ไม่ใช่น้ำมันมะกอก มันมวยน้ำมันมวย
ติดไลค์ติดแชร์ครับติดตามนกน้อย
กล้วยไหมคะกระบอกคั่วไหมคะ
เอาครับ
พรุ่งนี้ต้องไปกระบอกคั่วกระบอกสดค่ะ